ส่วนผสมปูนใส่เพิ่มเข้มก็ได้ไออัตราส่วนที่ไม่เป๊ะกับเราก็ได้
อือฮึ
แต่ไม่ให้อ่อนอ่อนกว่าเรานะครับ ถ้าอ่อนกว่าเราจะไปเพิ่มทรายมาก เพื่อลดต้นทุนไม่ได้นะครับทรายตัวเนี้ยเราใช้งานเอง
อือฮึ
นะครับ แล้วมันมีมันมีผลต่อการแตกร้าวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหินด้วย ก่อสร้างเรียกว่าหินสามสี่หินตัวใหญ่นะครับ หินตัวใหญ่ก็หรือว่าหินตัวเล็กก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ ถ้ามีหินจะดีมากนะครับ แต่ถ้าใส่เยอะก็จะมีจะมีช่องมีฟองอากาศมีมีมีโชว์มันมันเก็บไม่เนียนนะครับ แต่ว่าใส่พอประมาณพอละ เนื้อปูนเนี่ยเราจะไม่ต้องเอาเหลวมากนะครับ ตรงนี้อาจจะ อาจอาจจะเติมน้ำได้นิดนึง เติมน้ำได้นิดนึงนะครับ แล้วก็จะไม่ให้ข้นมากเกินไป ถ้าเปรียบเทียบกับเทกระถางไอ้ตัวนี้น่าจะหนืดกว่ากับเทกระถางนิดนึง อยากให้ผิวสวย อ่าปริมาณปูนต้องเข้มพอสมควร แล้วก็ไม่แห้งเกินไป ผิวหน้ามันจะลงร่องได้สวย เวลาแกะพิมพ์มาพิมพ์จะไม่มีฟองอากาศนะครับไว้นะ
สามสิบคูณหกสิบนี่คือสองคู่เลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ไม่ถึงนะฮะไม่ถึงจะอยู่ประมาณหนึ่งคู่กับอีกนิดนึง